Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Tarot Love Reading ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการดูดวงประจำ weekly สุดท้ายของเดือนมีนาคมนะก็คือวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ให้กับชาวราศีธาตุลม มิถุน ตุลกุมนะคะ โดยการอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading นะ มันไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้มันเป็นดวงโดยรวม เพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆไปปรับใช้อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้ รับชมรับฟังเพื่อเป็นการรายชีวิตนะจ๊ะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือกดแชร์ออกไปนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้โอ๊ตได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาและ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโอ๊ตในทุกๆ week ทุกๆวันนะคะ ก็ follow กันไว้นะคะ ก็จะมี Pick a Card ให้เล่นเกือบทุก week นะคะ แล้วก็ Pick a Deck Pick a Stone ก็มีตามเข้ามานะคะ โอเค การอ่านไพ่ของโอ๊ตมันจะเป็นการอ่านแบบสอง route นะคะ คือ route แรกก็จะเป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่ คนมีประเด็น route ที่สองคือคนโสดนะคะ เรามาเริ่มที่ route แรกก่อนคือคนมีคู่ ขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณหน่อยสิว่า สถานการณ์ในอดีตของคุณเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ The Hermit ขึ้นนะ เหมือนดูเหมือนว่าใครบางคนในที่เนี้ยความรักความสัมพันธ์เหมือนแยกกันอยู่หรือเป็นรักทางไกลนะเกิดขึ้นแล้วก็มีมีความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าช่วงนี้ห่างหายกันไปอ่ะห่างเหินกันมากเลยอ่ะเหมือนก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกันและกันอยู่เลยอ่ะในช่วงเวลาเนี้ย Wheel of Fortune เหมือนว่ามีเวลาหรือเรื่องของอะไรบางอย่างที่ทำให้คนสองคนมีปัจจัยภายนอกทำให้คนสองคนไม่ค่อยได้แบบว่าอยู่ด้วยกันไม่มีเวลาให้กันเลยช่วงเวลานี้ไทม์ไลน์ค่อนข้างจะคลาดเคลื่อนกันอยู่บ่อยครั้งนะคะ จนรู้สึกว่าตัวคุณหรือตัวเขาเนี่ยอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องมีแฟนก็ได้นะหรือไม่ต้องมีคนรักก็ได้นะเพราะรู้สึกทุกๆวันนี้ก็อยู่แบบนั้นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วอะเหมือนว่ามีแฟนเหมือนก็เหมือนไม่มีอะช่วงเวลาเนี้ยความรักความสัมพันธ์ของคุณมันดูตึงๆนะช่วงเวลาเนี้ยอืม Nine of Pentacles ขึ้นนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ดูว่าคนสองคนเหมือนมันห่างเหินกันอะเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่ห่างเหินกันไปอยากจะพูดคุยกันนะแต่ก็ไม่ได้พูดคุยกัน The Chariot รักทางไกลขึ้นชัดเจนว่าเป็นรักทางไกลหรือชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างสถานที่ที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะค่อนข้างจะมีประเด็นกันอยู่ช่วงนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะอืมไพ่หกไม้เท้านะคะ Six of Wands ขึ้นมาบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยมันช่วงเวลาต้องให้คนสองคนน่ะเหมือนมีเวลาที่ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันก็คือต่างคนต่างยุ่งกับเรื่องตัวเองส่วนใหญ่แต่หลังประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เป็นต้นไปเนี่ยของเดือนเนี่ยความรักจะเริ่มกลับมาดีเหมือนเดิมทุกอย่างจะเริ่มลงตัวและเริ่มคลายล็อกแล้วในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้มันหนักมามากแล้วอะคือโคตรหนักเลยอะบางคนคือรอก็คือรอตลอดเลยนะรอแฟนติดต่อกลับเข้ามาแต่คนสองคนมันไม่ขาดกันหรอกเพราะว่า The Devil ขึ้นไง ยังไงมันก็ไม่ขาดกัน ยังไงคนสองคนเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยตลอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าช่วงเวลานี้ความรักมันยังดูรู้สึกว่ายังเติมเต็มกันไม่ค่อยได้อะ เออ ยัง ยังแบบไม่ค่อยแบบ ชัดเจนเท่าไหร่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ มันเลยดูแบบว่าต่างคนต่างมีเวลาที่ไม่ชัดเจน เวลาที่คลาดเคลื่อนกัน บทจะเจอกันก็ไม่ได้เจอกัน ช่วงเวลานี้มันมีมารมาทำให้คนสองคนแบบ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันอยู่บ่อยครั้ง อ่ะขอดู weekly นี้หน่อยสิ เออ สองอาทิตย์หลังจากนี้ความรักความสัมพันธ์ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาเนี่ย ความรักมันจะเป็นไงต่อจ๊ะ ความรักความสัมพันธ์ของคนสองคนจะเป็นยังไงต่อ อ่า The Chariot ขึ้นนะคะ มันจะมีการพบปะพูดคุยกันชัดเจนกันมากกว่านี้ เรื่องของความรักความสัมพันธ์คนสองคนจะมีการปรับความเข้าใจกันเกิดขึ้นนะ เออ ก่อนหน้านี้คือคนสองคนไม่ค่อยมีเวลาให้กัน หลังจากนี้จะเริ่มมีเวลาให้กันมากขึ้นนะคะ อะไรๆหลายอย่างจะเริ่มดีมากขึ้นนะ The Hermit เขาบอกว่าช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาของคนสองคนที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ยุ่งกับเรื่องตัวเอง เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมันจะเริ่มกลับมาดีเอง ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โอ๊ตมองแบบนี้แล้วรู้สึกว่าความรักของพวกคุณมันดูค่อนข้างที่จะเนิบๆ อืม ใครได้ดีลกับคนรักทางไกล คนอายุน้อยกว่าเนี่ยต้องทำใจนิดนึง ช่วงเวลาเนี้ยจะมีโอกาสได้พูดคุยกันหลังวันที่ สิบแปด เป็นต้นไปนะ จะมีโอกาสได้พูดคุยกันและมันจะเกิดอารมณ์ที่ feel good มากกว่าเดิมในเรื่องของความรัก คนที่รอการ commitment เป็นยังไงบ้าง คนที่คุยคุยกันอยู่แต่ยังไม่มีสถานะนะคะ หลังวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ จะมีการพูดคุยในเรื่องของสถานะกันเกิดขึ้นนะ แล้วก็ เริ่มแบบว่า take action กันหนัก แล้วก็ถึง ถึงเวลาถึง commitment กันในอนาคตนะคะ อืม คนที่มีประเด็นกันอยู่นะคะ ช่วงเวลาเนี้ยอาจจะต้อง เบาๆเรื่องของการทะเลาะกันหน่อย หรือการที่คนสองคนมีเวลาที่แบบมีเรื่องแบบ toxic ร่วมกันบ่อยครั้งอ่ะ เออ main energy พวกเนี้ยตัดได้ก็ตัดออกไปนะ ไม่ต้องแบบไปยุ่งอะไรกับเขามาก ไม่ต้องต้องการเอาชนะหรอก ปล่อยวางให้เป็นแล้ว The Sun จะขึ้นว่าทุกอย่างมันจะเป็นความสุขของคุณนะ อืม ขอดูไพ่พลังงาน บทสรุปหน่อย บทสรุปของคนสองคนและเรื่องที่ต้องระวังใน สองอาทิตย์นี้คืออะไร อืม โอเค เขาบอกว่าให้ใจเย็นๆนะคะ ช่วงเวลานี้อย่าไปเรื่องของการคำพูดคำจากระทบกระทั่งหรือเสียดสีกันนะ ไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นเรื่องที่ทำให้คนสองคนน่ะหนักและ toxic กันมาก หรือใครบางคนที่ระแวงว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่า แล้วสุดท้ายเธอก็ไปประชดเขาไปอะไรนะ อย่าไปทำนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดก็ได้นะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ค่อยๆวาง ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป สองถ้วย สองไม้เท้าขึ้นอย่างเงี้ย เขาบอกว่าความรักมันจะต้องอยู่ในเรื่องแบบของการใจเย็นๆนะ เออ ชาวธาตุลมช่วงนี้อารมณ์ร้อนนะคะ ตั้งแต่ดาว ดาวพุธนะคะ ย้ายเข้าราศีกุมเมื่อวันที่เก้าเนี่ยทำให้ชาวราศี ธาตุไฟเอ้ยธาตุลมเนี่ยอารมณ์รุนแรงมาก ร้อนง่าย นิดๆหน่อยก็เดือดแล้วอะเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะ อืม ขอดูไพ่เอ่อ Romance Angel Oracle Card หน่อยว่า Oracle Card เนี่ยจะบอกอะไรกับคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ไพ่ Oracle Card เนี่ยจะบอกอะไรกับคุณคะ เขาบอกว่าแรงอธิษฐานที่คุณเฝ้าคอยมันจะมีประสบความสำเร็จของคุณเอง แต่ว่าทุกอย่างมันจะต้องมีเวลาของมัน อืม การอธิษฐานพอหรือว่าการที่คุณคาดหวังอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนรักเขาจะทำให้คุณหรือการ commitment ของคุณมันจะมีหลังจากนี้ แต่สุดท้ายมันก็อยู่ที่เวลาต้องรอเวลา บางทีคนอาจจะถูกที่แล้วถูกเวลาแต่ถูกที่ถูกสถานที่แล้วแหละ ถูกคนถูกที่แล้วแต่มันยังไม่ถูกเวลาแค่นั้น พยายามใจเย็นๆนิดหนึ่ง เขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์จะต้องมีการศึกษาดูใจเรียนรู้กันมากกว่านี้ อืม และทุกอย่างมันจะเริ่มเข้าที่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่คนสองคนจะรีบ commitment กัน เพราะว่ามันเป็นช่วงของคนสองคนที่จะต้องแบบว่าศึกษาดูใจกันมากกว่าเดิม ให้มากขึ้นกว่านี้นิดนึงอ่ะ อืม โอ้ขอดูไพ่ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อย สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่เว็บด้านล่างที่ description นะโอได้ทำไว้ให้แล้วเข้าไปเช็คกันได้ เอาวันที่วันเกิดของเขาแล้วก็เวลาเกิดของเขานะคะ เข้าไปเช็คดูได้นะคะ มันจะมีให้ขึ้นของดาวจันทร์ ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ และลัคนาราศีเกิดนะจ๊ะ โอเค คนที่คุณดิวอาจจะเป็นชาวราศีเมษนะคะ อลิส ราศีเมษธาตุไฟ ไพซิส ราศีมีน เลโอ ราศีสิงห์นะคะ เลขที่สัมพันธ์คือเลขหนึ่ง สิบสอง และเลขห้านะคะ เลขหนึ่งคือเลขแห่งการเริ่มต้นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณคาดหวังมันจะมีการเริ่มต้น สิ่งที่คุณคิดว่ามันพังไปหมดแล้วมันจะมีการเกิดใหม่นะคะ เลขหนึ่งเลยเกิดขึ้น สิบสอง รวมกันเป็นเลขสาม การเจรจาการพูดคุยนะคะ ช่วงเวลานี้เลขสิบสองนะคะ อยู่ในช่วงของเลขของการที่จะต้องศึกษาดูใจพูดคุยกัน แล้วก็เจรจาต่อรองกัน เลขห้าคือเลขแห่งการ มั่นใจ ความกล้าหาญ การอารมณ์ร้อนก็ได้ หรือการยึดติดอะไรมากเกินไปก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องระวังพวกนี้ด้วยนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักของคนโสด คนโสดจ้า คนโสดจ๋า ขอดูไพ่พลังงาน Energy ในอดีตของพวกคุณหน่อยสิว่า ความรักในอดีตของพวกคุณมียังไงบ้าง มันเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ในอดีตของพวกคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โอ้คนโสดชาวธาตุลมบางท่านค่อนข้างชัดเจนว่าอยู่ด้วยตัวเองได้ คือเป็นผู้หญิงที่สตรอง เป็นผู้ชายที่ค่อนข้างสตรองแข็งแกร่งบึกบึนอยู่ด้วยตัวเองได้ ถามว่าอยากมีความรักไหมก็อยากมีแหละ แต่คือคนที่เข้ามามันก็ไม่ใช่ว่าเจอคนดีๆไง มันเจอแต่คนอะไรไม่รู้ที่ทำให้ต้องตัวเองต้องมานั่งร้องไห้แล้วต้องมานั่งป้ายแผลตัวเองอยู่บ่อยครั้งอ่ะ ก็เลยเลือกที่จะรักษา save ความรู้สึกตัวเองซะส่วนใหญ่ บ้าไปกับงาน บ้าไปกับการหาเงินมากกว่า ไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลยช่วงเวลานี้ เออ หนึ่งดาบออกมาบอกว่าความรักของพวกคุณช่วงเวลาเนี้ยมันมีแต่เรื่อง toxic คุณเลยเลือกที่จะเออพักเรื่องของความรักไว้ก่อนนะ เออ เนี่ยคุณเริ่มจะบอกว่าฉันพอกับความรักไว้ก่อน ฉันเลยเลือกที่จะอยู่แบบอย่างนี้ รักตัวเอง แล้วก็อยู่ในรูปแบบของการที่โฟกัสในเรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็เรื่องของการวางแผนชีวิตซะส่วนใหญ่ อยู่กับครอบครัวซะส่วนใหญ่นะคะ ไม่ได้สนใจกับเรื่องของแฟนหรืออะไรเท่าไหร่ มีคนคุยไหมก็มีแหละ แต่ว่าตัวเองก็เบื่อๆ คือกลายเป็นคนเบื่อคนคุยอะ ช่วงเนี้ย ชาวราศีธาตุลมที่เป็นคนโสดทั้งหลายพฤษภกัน ไอ้มิถุนตุลกุมอะ อยู่ด้วยตัวเองได้อะ คือไม่ต้องง้อเนี่ย ไพ่ชาวราศีตุลขึ้นชัดเจนว่า ฉันรักตัวเอง ฉันอยู่ด้วยตัวเองได้ เออ ขอดู สถานการณ์ปัจจุบันหน่อยสิ จนถึงอนาคตในสองวีคนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไง อ้าว ใครบางคนนะคะจะมีการออกไป hang out หรือไป meeting กับเพื่อนข้างนอก แล้วจะได้พบเจอกับใครบางคนที่รู้สึกถูกต้องถูกใจถูกสเปคนะคะ เป็นคนอายุมากกว่านะคะ มากกว่ากันประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะคะ เอออาจจะเป็นชาวราศีกุม ชาวราศีกัน ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีพฤษภก็เป็นไปได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ แต่ตัวเขาหรือตัวคุณยังหาความชัดเจนกันไม่ได้เหมือนกันแลก contact กันไว้ก่อน แล้วก็ค่อยพูดคุยกันเรื่องของอนาคตที่หลัง ในอนาคตกันที่หลังนะ มีการแลก contact กัน มีการแลกเบอร์โทรแลกไลน์กันเกิดขึ้นนั่นแหละ แต่ก็ยังไม่มีการ take action กันในตอนนี้ ความรักความสัมพันธ์เหมือนตัวคุณกลัวความรักพอสมควรแหละ เพราะว่าที่ผ่านมามันพังไม่เป็นท่าเลย คุณเลยเลือกที่จะแบบว่า ชอบแต่ก็เก็บ contact ไว้ก่อน ยังไม่มีการสานสัมพันธ์ในตอนนี้ ดูแล้วเหมือนเป็นคนที่อายุห่างกันพอสมควรนะคะ จะได้พบเจอจาก เอ่อเพื่อนแนะนำให้รู้จักหรือไปเที่ยวหรือไปอะไรกับเพื่อนอย่างเงี้ยเราได้ไปพบเจอคนคนนี้นะคะ The Sun ออกมาบอกว่าชัดเจนว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ แต่ มันอยู่ที่ตัวคุณนะว่าตัวคุณจะเอาเขาหรือไม่เอา มันอีกเรื่องหนึ่ง อ่า มันอยู่ที่อารมณ์ของตัวคุณด้วยว่าตอนนี้คือตัวคุณค่อนข้างจะสับสนเกี่ยวกับเรื่องความรักอะกลายเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสับสนกับความรักพอสมควรว่าไม่รู้จะเอายังไงดี ไม่รู้ว่าจะเอาไงต่อกับความรักครั้งนี้ดีอะคือดูรู้สึกว่าตัวเองกลัวความรักอะอืม เพราะว่าที่ผ่านมามันจุกมากเลย มันเจ็บแล้วมันหนักพอสมควร ขอดูบทสรุปหน่อย บทสรุป outcome หน่อยนะคะว่า outcome มันเป็นยังไงกันต่อ ขอไพ่หกใบเนาะ โอเค ห้าถ้วยนะคะ เหมือนมีใครบางคนเนี่ย เหมือนตัวคุณก็ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใคร ก็เลยแบบว่ายังอยู่กับเรื่องเดิมๆอยู่เลย คุณเลยรู้สึกว่าอยากให้ตัวเองอะ อยู่ในรูปแบบของการที่รักตัวเองไปก่อน คืออยู่ในรูปแบบรักอิสระไปก่อน ยังไม่อยากจะผูกมัดกับใครในตอนนี้ ความรักของพวกคุณตัวคุณนะคะ คนโสดยังรู้สึกว่ายังหาความที่รู้สึกว่ายังรักอิสระในตัวเอง ยัง รักความสุขที่ตัวเองสร้างขึ้นมากกว่าการที่จะมีใครเข้ามาในตอนนี้ คนที่คุณแอบชอบ คนที่คุณไปเจอแล้วคุณชอบตกตกตรงเนี้ยเขาอะคือไปชอบเขาอยู่ตอนเนี้ย ก็ได้แค่มองไปก่อน ก็ยังไม่คิดที่จะ commitment กับเขาในตอนนี้หรือว่าจะทำเรื่องจีบหรือจะอะไร เพราะว่าตัวคุณถามว่าคุณรักเขาไหมก็รักแหละ อยากมีแฟนไหมก็อยากมีแหละ แต่ว่าที่ผ่านมามันเจ็บไง ก็เลยยังไม่กล้าเสี่ยง อยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว ถ้ามันใช่เดี๋ยวมันจะวนมาหาคุณเอง คุณคิดแบบนั้น อืม ขอดูไพ่ Romance Angel Oracle Card หน่อย Oracle Card จะบอกอะไรคุณคะ ไพ่ Oracle Card จะบอกอะไรกับคุณ อืม To Love Express Express Your Love นะคะ เขาบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยมันจะเจอรักที่ใช่ในเวลาที่ใช่ แต่ตัวคุณยังรู้สึกว่ายังมีอะไรบางอย่างที่จะต้องเคลียร์ main energy เก่าๆออกไปก่อน อืม ความรักของคุณนะคะ มันอยู่ในช่วงของการที่ต้องเรียนรู้ จะต้องปรับตัว คนที่เข้ามาบางคนอาจจะเป็นคนที่ใช่ แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะต้อง commitment กันในตอนนี้ อืม ช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาของคนสองคนที่ยังไม่ถึงเวลาที่ conflict issue เขาบอกว่ายังไม่ถึงเวลาที่ให้คนสองคน เข้ามาพูดคุยและพัฒนาความรักกันในตอนนี้ มีแค่การส่อง มีแค่ทำความรู้จักกันไปก่อน แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาถึงขั้นขนาดเป็นเอ่อ new love ใหม่ หรือแบบเป็น time love ของคนรักครั้งนี้ยังไม่ถึงเวลานั้น อืม ก็อยู่ในช่วงของการที่ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวมันใช่ เดี๋ยวมันจะเข้ามาหาคุณเอง ขอดูไพ่ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์หน่อยสิว่าใครที่มีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้ เช็คได้ที่ description ด้านล่างนะจ๊ะโอ๊ตมีเว็บเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ไปดูเขาได้เลยของคุณก็ได้ของเขาก็ได้นะ อาจจะไปดิวกับชาวธาตุน้ำนะคะพฤกรกฎพิจิกมีน อืม ชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกร ชาวราศีกรกฎนะคะ Cancer เลขที่สัมพันธ์คือ สอง สี่ สอง หก และเลขสี่นะคะ เอ่อ รวมกันก็คือ สอง หก เนี่ยเป็นเลขแปดเนาะ ก็คือเลข Infinity ความมั่นคง เลขสี่ เลขอารมณ์ อารมณ์ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับคุณช่วงเวลานี้ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆ อารมณ์คุณค่อนข้างจะแปรปรวนบ่อยนะคะ ค่อนข้างจะนิ่งก็นิ่งไม่สุด สักพักก็มีเรื่องให้คุณต้องคิดมากอยู่บ่อยครั้ง สอง สี่ รวมกันเป็นเลขหก เลขของการที่ว่าจะเจอคู่ เรื่องโซเมท หรือเรื่องของความรักนะคะ แต่มันจะมาช้านิดนึงนะ มันอยู่ที่ตัวคุณว่าตัวคุณพร้อมที่จะให้เขามาหรือยัง ถ้าตัวคุณพร้อมให้มาก็เคลียร์ energy เก่าๆ แล้วทุกอย่างจะไปได้ดีเองนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มารับฟังการพยากรณ์วันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ